วันนี้เดินรอบแรก อากาศดีๆร่มรื่น รู้สึกเมื่อคืนฝนจะตกเลยน้ำ
ตกเมื่อคืนฝนตกเปียกนี่ถนนอ่ะ
ใช่ถนนเปียกหมดเลย เมื่อคืนหลับสบายว่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังกงกงอ่ะ
แล้วก็มากินตอนหยดตอนเช้าด้วยว่ะเนี่ย
ไม่ได้หยด
อ๋อแต่ยังค้างอยู่ ในไอ้เรื่องหมอที่ว่าจะไอ้สารสกัดจากงาดำนี่ จะต้องให้ผมไปซื้อเลยว่าหรือว่าไง
มันคุยหมอกว่า
ฮะ ก็ต้องมี 6-7 พันนะ
6-7 พันไม่อยากเอาเท่าไหร่
ทุกทีเห็นไม่เกี่ยงนะแพงแค่ไหนก็สู้
กูดูแล้วไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวถ้ามาคุยกับไอ้สองผัวเมียนั่นนะมาก็เชื่ออีก แต่ดูนะมันน่าเชื่อตรงไหนรู้ป่ะ เขาเป็นมะเร็งกระดูกอ่ะ
อ่า
เขาปวดมากกระดูก
อ่า
แต่พอกินหอยนี่แล้วปวดน้อยลง แล้วหลังอีกปวดนี่มันจะช่วยให้หายปวดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
มันใส่ยาแก้ปวดหรือเปล่า
ก็เนี่ยไม่รู้มันใส่สเตียรอยด์ป่ะ
เออใช่
ถ้ามันมีสเตียรอยด์มันก็แก้ปวดได้
อืม
อันนี้ เราก็ตอบไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ใช่หมอ
เออกูก็ไม่เคยเชื่อละ
เขาก็เป็นคนขายคล้ายๆขายอาหารเสริมอ่ะ แต่นะถ้ามาคุยไอ้คนที่แนะนำมา คนนี้ห่าง เลี้ยงเนี่ย คนเยอะจอกอ่ะ นำยินอ่ะ
เออ โอเคห่างแล้วหกลบ
โอ้ยระวังล้ม โอ้ย ไม่ต้องรีบเดินฮะ
เดี๋ยวค่อยๆประคอง
เดี๋ยว มาช่วยเชิญ คนช่วยเหลือเยอะที่สวนหลวง เมื่อกี้เขาคงขายั้งไม่อยู่อ่ะเขาไม่เขารีบเดินนะแต่เขารีบเขายั้งความเร็วไม่ได้
เออ เวลาไม่รู้อะไร
เป็นไรไหมครับ
นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหม
บอกนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เป็นไร
หาที่นั่ง
นั่งขอบปูนนี่ก่อนนะ
คือ วันนั้นฉันหกล้มก็เป็นอย่างเงี้ยเดินแล้วเซข้างหน้าไปเลย
คือ ใช่ขา
ขาช้า
เขาหยุดไม่ได้ขาหยุดไม่ได้
ขาช้า ขาเดินช้าแล้วก็เซอย่างเงี้ยล้มเลย
ขาหยุดไม่ได้
ใช่แล้วก็เป็นอายุเท่าไหร่แล้วอาเจก
แม่ถามอายุเท่าไหร่แล้ว โอ้ยนั่งแล้วก็จะลุกยากอะไรตรงนี้มันเตี้ยจัด
เออมันเตี้ยจัง
มันเตี้ย ปุณีชมอ่ะ
เออ
จะนั่งเก้าอี้นี่ไหม นั่งเก้าอี้รถเข็นไหม
ไม่นั่ง นั่งมา
นั่งสักพักสักครู่ก็ได้
เหมือนจะรีบเกินไปนะเหมือนจะรีบเกินไปนะ
ผมว่าเขาไม่รีบหรอกคดีเหมือนผมมีญาติคนหนึ่งอ่ะ แกเดินแล้วแกหยุดไม่ได้ขาแกก็รีบไปกันใหญ่เลย ใช่ไหมผมพูดอย่างนี้ถูกว่า เขาไม่ได้รีบหรอก
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ในนี่แหละ
และขาไม่กล้ามเนื้อไม่มีแรงมันก็รีบปึ๊ดไปเลย
เพิ่งมาใช่ไหม ใหม่ๆต้อง
เขาเพิ่งมาเหรอ
ไม่ใช่เพิ่งมาพูดมา2-3 วันแล้ว
นั่นแหละ
ไม่มาออกกำลังกายนี่ นานยังกี่วัน
ห้ามเร่ง
เนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยเนี่ย
ห้ามเร่งห้ามเร่ง
อย่ารีบ
ห้ามเร่ง
นายเห็นกี่เดินแล้วเขาเดิน ขาเนี่ย
เซไปข้าง
มันเดินหน้าไปก่อน
เออใช่ใช่หน้า
เออฉันหกล้มอย่างนี้แหละฉันก็ขาหักเลย
ไม่เหนื่อยเหนื่อยต้องพัก
เออฉันเดินอย่างเงี้ยหกล้มที่ ไม่เห็นแกเดินเร็วมาตอนนั้น
เขาเดินควบคุมขาไม่ได้แล้วตอนนั้น
ไป ข้างหน้าไปก่อนไง
หนูยังเดินค่อยๆเดินเอา
ไปเลยพี่
ต้องฝึกอีกนานอีกนาน
พอดีไม่มียามา
ยิ่งอายุเยอะด้วยมันไม่เหมือนหนุ่ม
เนี่ยชาวสวนหลวงทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันดูแลกันและกันไม่ต้องห่วง
ตอนหน้าอยู่ก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้มา
ยังไงมีเพื่อนสวนหลวงอีกเยอะแยะ
ไม่มียามาวันนี้
ยาอะไร
ยาลมอ่ะ
อยู่ตรงฟิตเนสอ่ะ
ห้องน้ำหนึ่งเดินตรงเข้ามาเลย
อ๋อมีก้าเข้าน้ำนี่แหละมา
ฟิตเนสอ่ะ ตรงที่มีหน้าห้องน้ำ เห็นไหมไว้ เดินเขาต้องมีรถเข็นแบบนี้
แต่เขาคงเดินเก่งแล้วอ่ะมันก็อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าจะล้ม
ใช่ไม่ได้คิดว่าจะล้ม
เออเขา
ตอนแรกผมนึกเขาเดินผิดเขาเดินขาอย่างนั้นบอกมาดูดิเขาไม่เดินขาอย่างนั้นวะอ้าวเซเลยนี่วะ <laughs> ใช่
ฉันเดินตอนนั้น แขนหักหรือขาหัก เอาขาแขน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอซะนาน
ผมไปทำตาผ่าตาต้อกระจกมา
อ๋อดี
อีก2 วัน 3 วันครบ2 เดือน
อ๋อนี่ผมก็ทำมาแล้ว
เฮีย
เจ็บเหมือนกันนะโอ้โหตอนทำอ่ะ
เฮียพักนานเท่าไหร่
โอ้ยผมไม่ได้พักเลย ก็เดินตามปกติเหมือนทุกวัน
ผมหยอดยาทุก4 ชั่วโมงก็ไม่รู้มันไม่ออกไหนไง
อ๋อผม
หยอดยา4 ชั่วโมงหยอด
ผมไม่ค่อยได้หยอดทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้หยอดเป็นคนขี้ลืม
ไม่ก็หยอดเฉพาะช่วงที่เรารักษาไอ้2 เดือนแรกนี่แหละ
อ๋อผมก็ไม่ค่อยได้หยอดเหมือนกัน
คงไม่หยอดแล้ว
ไม่แต่ดีแล้วทำเสร็จแล้วตามันใสปิ้งเลย
อ๋อครับ
ลองปิดตาข้างทำกี่ข้าง
ข้างเดียวครับ
เออลองปิดตาข้างอีกข้างที่ทำเนี่ยแล้วดูเด็ดใสปิ๊งเลย
มันก็เดี๋ยวให้มันสองเดือนผมยัง มันนานๆกว่านี้หน่อยแต่ก็จานนี้มันก็มองดูว่าใสอ่ะ
นะ เฮ้ยผมทำวันแรกก็ใสแล้ว
อ่าครับ
ปิดตาปุ๊บก็ใสปิ๊งเลย
แล้วเฮียพกหมาเปล่าผมสั่งเฮียไว้อ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียว่า
อ๋อ ลืมไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะว่าไม่สนใจสนใจพอดี
เอ๊ะเอามาบอกว่า
ถ้าพกมาก็ได้เอาเดี๋ยวจะว่า